นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะนะคะวันนี้เป็นวันเปิดเรียน ภาคแรกนะคะเอ้ยภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ให้แนะนำตัวแต่ละคนค่ะว่าใครชื่ออะไรบ้างคะคนแรกค่ะ
ครับผมเด็กชายออมสินคงแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1โรงเรียนสาธิตมหา ราชภัฏมหาสารคามเลขที่
แล้วเพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนคะ
อ๋อ เจ็บเจ็บจริง สวัสดีเพื่อนทุกคน ยังคิดถึง ชื่ออะไรวะ ยังคิดถึงบีมได้ไหมยังจำบีมได้ไหมบีมรักทุกคนมากเลยนะ วันนี้ อากาศดีดีแต่รู้สึกว่าจะมีคนไม่ดีอยู่ด้วยเช่นพวกปลวกพวกริษยาพวกฝันที่อยากเป็นแพทย์สยาต่างๆ
เออ
เป็นไร
ไปพักเที่ยงได้เลยค่ะ
ขี้ติดคอ
โรคอ้วนระบาดอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู ทำไมเขาเดินมาด้วยกันอย่างนั้นน่ะอุ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วทำไม อีเว็บอีบ้ากินไม่รู้เลยว่าฉันชอบแก พี่แกวันนี้อาหารก็อร่อยอาจารย์ทำอะไรกินก็อร่อยอุ้ยสะดุด ไอ้มมีไม่เอากูเลย
เธอทำอะไรของเธอนะบีมทำเอาตกอกตกใจไปหมด
นี่ แล้วก็เราก็ความรักของเธอนั่นแหละ
รักใคร
รักภูมิไง
บ้า
เกลียดจางคนปากไม่ตรงกับใจนี่รีบทำงานซะเดี๋ยวมันไม่ทันเอารู้ไหมวันนี้ฉันอารมณ์ดี ฉันเขินไปหมด
เขินใครเหรอ
เขินเวฟเฮ้ย
แรงเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
เนี่ย ฉันเชื่อดีนะ
งาดำ
ใช่ไหม สักเรื่องได้ไหมนี่
เสือกจอก
ฉันมีเรื่องจะบอกเธอว่า ฉันได้ยินข่าวว่าภูมิใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าภูมิของใคร เธอฉันขอฝากหน่อยนะว่าอย่ายุ่ง
แล้วภูมิก็ใช่ของเธอเหรอจ๊ะหลอน
แล้วตอบว่าใช่ล่ะ
เอาใช่เรื่องของเธอดี
เอาเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ
เออเรื่องของเธอไงไม่ใช่เรื่องของฉัน
ก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอไง
ก็เรื่องของเธอไงไม่ใช่เรื่องของฉัน
สรุปมึงจะเสือกเรื่องของเขาได้ไหมอีบีม
โอ้
อีดอก
ไปเลยพวกขาดสารอาหาร
สวย
หน้าอย่างกระปวก ดูดูหน้าอย่างกระปวกลนไป หรือว่ามีหน้าใครจะอยากเอามันวะ
ไม่รู้ว่ะ
ช่างมันเถอะทำงาน ทั้งหมดกราบ สวัสดีค่ะคุณครู
นะคะทุกคนคงทราบกันดีแล้วนะคะว่ามีนักเรียนใหม่ ที่ห้องเรานะคะ ขอเชิญออกมาข้างหน้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิย้ายมาจากขอนแก่นยินดีรู้จัก
พอได้แล้วค่ะพอได้แล้ว เราจะ ในคาบเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียน acting กันนะคะ ให้เพื่อนๆเสนอเพื่อน ที่นั่งอยู่ด้วยกันนะคะมา
เลยค่ะเลย
คัด
ภูมิสู้จ้า
พอได้แล้วค่ะพอได้แล้วนี่นะคะบทค่ะ เริ่มได้ค่ะ
ครับผมมีเรื่องอะไรจะบอก
เรื่องอะไรฉันทำได้เนี่ย
ผมชอบคุณเป็นแฟนผมนะครับ
น้ำฝนเป็นไรอ่ะฝน นี่น้ำฝนแกเป็นไงบ้าง ลุกขึ้นมาเร็วๆค่อยๆลุกค่อยๆลุกจ้ะค่อยๆลุก ค่อยๆลุกเป็นไงบ้าง เธอเป็นไงบ้าง รักสิ ก็ภูมิไงเอาเธอมา เธอรู้ไหมว่าเขาพยายามกับเธอแค่ไหน
เรียนรถอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไปมันเลิกเรียนแล้วกลับบ้าน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูจะมาประกาศผลสอบคะแนนวิชาคณิตศาสตร์กลางภาคนะคะ คนที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะคือเด็กหญิงน้ำฝนค่ะ
เพื่อนฉันเธอเก่งมากเลยเนี่ย ดีใจด้วยนะ เพื่อนฉันเลิศ
หนูขอคัดค้านค่ะอาจารย์
ดังๆค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนูขอคัดค้าน อาจารย์หนูคิดว่าหญิงน้ำฝนโกงข้อสอบค่ะ หนูมีหลักฐานนะคะไม่เชื่ออาจารย์ลองเปิดดูข้อสอบของเด็กหญิงน้ำฝนสิคะ
เธอโกงข้อสอบจริงๆด้วยครูขอให้เธอตก
ไม่ได้โกงข้อสอบจริงๆ นี่เธอใช่ไหมนีน่า
แม่กับคุณนาย
อะไรเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันจะรู้ไหมล่ะว่าเธอโกง
ก็เธอเป็นคนคิดแผนล้วนๆนี่
แล้วเธอมีอะไรมากล่าวหาเพื่อนฉันเลยยะ
จะรู้ได้ไง
หนูไม่ยอมนะคะอาจารย์อาจารย์ลองตรวจดูดีสิคะ
ใช่เลยค่ะ ดูดีๆ ดูให้แม่นๆดูให้เก๊ะ
แม็ก มันเดียวกัน
ก็นี่ไงลายเซ็นของเธอดีน่าหลักฐาน
นี่ไงหลักฐานดีนะเธอจะมีอะไรมาแก้ตัวอีก
อย่ามาว่าฉันนะฉันอะไรฉันไม่เกี่ยวเธออาจจะโกงลายเซ็น
ดีนี่บวกเลยาเท่ากับอีแพงกำลังสองล้วน
ทำไมฉันไม่เป็นแบบนั้นใส่ซื่อบริสุทธิ์
มั่นใจ
จริงๆ
ตั้งแต่เธอยังไม่ซิงเลย
อาจารย์อย่าเพิ่งสิ
อาจารย์คะ จะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้
อาจารย์หนูไม่ผิดนะคะอาจารย์ อาจารย์
พูดเลยใช่ไหม
อืม
พอได้แล้วนีน่า น้ำฝนขอโทษเธอด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ด่าดีน่าต่อสิคะอาจารย์
นีน่าเพื่อเป็นการลงโทษ
ดังๆค่ะ
ครูขอให้เธอไปพบครูที่ห้องปกครองด้วย
ไปกับอาจารย์บุญศรีนะคะ ถ้าไม่เจออาจารย์บุญศรีแสดงว่าไม่ใช่ห้องปกครองนะคะ สมน้ำหน้าให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัวฉันบอกแล้วเรียนไปปวดหัว
เอาผัวดีกว่า
จะร้องเพลงชาติไทย ฉันเกลียดจังพวกไม่มีหลักฐานพูด
อย่าให้ฉันเอาคืนกันแล้วกัน นี่น้ำฝน ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันไม่ยอม เธอคอยระวังดีๆกันแล้วกัน กลับมาคืน ไปเจอเกรซ
น้ำฝนพี่มีอะไรปิดบังหนูหรือเปล่า
พี่จะมีอะไรปิดบังน้ำค้าง
มีเพื่อนพี่มาบอกว่าพี่คบผู้ชายเลวจริงไหมคะ
น้ำค้างฟังพี่นะ พี่คบผู้ชายคนนั้นแค่เพื่อน แล้วเขาก็ดีกับพี่มาก แล้วได้ยินมาจากใคร
ได้ยินมาจากเพื่อนพี่ที่ชื่อนีน่าค่ะ แต่หนูก็ยังเชื่อใจพี่นะคะว่าพี่คงไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแต่ดีน่าก็เกินไปนะแค่ผู้ชายคนเดียว
เฮ้ยเธอวันนี้อากาศดีดีท้องฟ้าแจ่มใส ไม่รู้ว่าวันนี้อากาศดีเมื่อวานเกิดเรื่องอะไรไม่ดีหรือเปล่า
เออเนี่ยแกเมื่อวานอ่ะ ดีน่าไปเป่าหูน้องฉัน
ว่าไงอ่ะ
ว่าฉันคบผู้ชายเลวอ่ะ มันมากเกินไปแล้วนะ
มันก็มากจริงเหรอแก ดูดูแป๊บเดียว ตายยากตายยาก
อะไรเรื่องอะไรพวกฉัน ที่หลังหัดนินทาของฉันเบาๆหน่อยจ๊ะมีไหมมารยาทผู้ดี
ฉันก็ไม่รู้อันไหนดี ฉันก็จะพูดในสิ่งที่ดี อันไหนชั่วฉันก็พูดสิ่งที่ชั่ว
จริงเหรอจ๊ะ
จ้า
ฉันมั่นใจแน่ ว่าพ่อแม่เธอนะก็สอนให้เธอดีแต่เธอ
ดีนะ
อะไรยุ่งอะไรกับฉัน
เข้าไปเป่าหูน้องฉันเหรอเมื่อวานอ่ะ
ฉันกำลังสั่งสอนอยู่ทำไมยุ่งอะไรกับฉันก็ใครบอกน้องเธอโง่เอง
อีตอแหล
ฉันก็ช่วยไม่ได้นะน้ำฝน เอาสิ
อย่า
ความก็
น้ำฝนเธอเป็นไรอ่ะ
ภูมิ ดีน่าเจ็บ
ตอแหลที่สุด
เธอทำอะไรเพื่อนฉัน
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อนเธอไม่ได้ทำ เพื่อนเธอตอแหล ฉันดูตลอด
ก็เพื่อนเธอตก
อย่าตอแหลมากขยับไปบางมุมกล้อง ทำไมเขาเดินมาด้วยกันอย่างนั้นน่ะอุ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วทำไมเอ้ยอีเว็บอีบ้ากินไม่รู้เลยว่าฉันชอบแกอ้าย นี่ค่ะ เอาเว็บนี่ ถึงแม้เวลาจะผ่านไป คำถามที่ฉันถามเธอก็ยังอยู่ในใจ ฉันอยากถามเธอว่า ถึงวันเนี้ยเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
ยังรักอยู่ครับ
ขอบคุณนะที่รักกัน ขอบคุณจริงๆ
นี่ของฉัน
โอ้ขอบคุณเหรอ
ภูมินายอยู่ไหนอ่ะ ฉันคิดถึงนาย ฉันอยากเจอนายอีกสักครั้งหนึ่ง
เราอยู่นี่ เรารักเธอนะ
ขอบคุณที่ยังรักกัน
ขอขอบคุณอาจารย์นิ้มและคณะชาตินะครับ ให้พวกเราได้มีงานดีๆและมีกิจกรรมดีๆแบบนี้
ขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนรองทางรายการของเรานะคะ แล้วก็ของทางละครนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรืออาจารย์ต่างๆ ที่ให้คำแนะนำนะคะ ที่ลืมไม่ได้คือยาท่าน้ำขาว ตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมค่ะ ขอบคุณค่ะ